ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมา Review Usopp New World 11 ดาวนะครับ ที่ผมได้อัพมาวันนี้ 11 ดาวเรียบร้อยแล้ว ไม่เหลือสักตัวแล้วตอนนี้ มาดู ID ของผมกันเลย เผื่อมีใครอยากเพิ่มเพื่อนนะครับ เพื่อนผมก็เต็มไปแล้ว แล้วก็มีคนลบเพื่อนผมอ่ะจบแล้ว มีคนมาลบเพื่อนผมจบแล้ว นี่นะครับ ID 353256 นะครับ เซิร์ฟเวอร์ 1 ลูฟี่นะครับ ชื่อว่า Kitwafiew นะครับ เลเวล 100 ใครอยากมา fight กับผมก็มาเลย เชิญตบให้สบาย เอ้ย ไม่ใช่ มานะครับ เข้าเรื่อง เรามา Review Usopp 11 ดาวนะครับ 11 ดาวเขาก็จะอัพได้เวล 260 นะครับ นี่เลย พลัง 209,000 พลังโจมตีอยู่ที่ 64,872 นะครับ เลือดอยู่ที่ 1,359,208 เกาะอยู่ที่ 1,694 นะครับ speed อยู่ที่ 1,169 นะครับ เอาจริงมัน speed แค่ 1,139 นะ แต่ผมเลือกเป็นฮาคิ speed เพราะว่ามันตีไม่ทันคนอื่นเขาเลย โดนบึ้มก่อน โดนยำก่อน ไม่ทันได้ยิงเลย ผมเลยยัด speed ให้มันนะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลย นี่ ตอนนั้นผมเปิดเป็นชิ้นส่วนแดงแบบ อันนี้นะ ไม่ใช่อันเพลงอ่ะ มันเป็นชิ้นส่วนแดงอันเนี้ย เป็น 5,000 ใบไม้นะ ค่าแรก รอบที่แล้วผมก็แลกเลย นี่ได้ลม บวก 40% shooter นะครับ ก็เลยโอเค ใส่ให้ Usopp เลย จะได้ตีแรงๆนะครับ แต่ประเด็นคือมันจะไม่ได้ตี พลังโจมตีเยอะแต่ไม่ได้ตีอ่ะ นึกออกไหม ไม่ได้ตี อันนี้นะครับ เซตผมก็ 5 ดาวเพิ่งทำสดๆเลย เสียเงินเยอะจัดกว่าจะทำได้ เซตมันก็บวก 15% เลือดนะครับ 20% โจมตี แล้วก็ 8% เลือดอีกรอบนะครับ หินผมเลือกเป็นเลือดนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ หลีไม่ได้ ไม่พอ โอ้โห ไม่ได้อยากเลือกเลือดหรอก อยากเลือกโจมตีครับ ฮาคินี่นะครับ 30 speed แล้วก็ Exclusive Equipment นะครับ นี่เลย เวล23 tier 2นะครับ อัพต่อไม่ได้ เวลไม่ถึง แล้วก็ อะไรนะครับ เหมือนกัน นี่ อัพต่อไปต้องเวล30นะครับ ผมได้แค่23กับ17อัพไม่ได้ นี่นะครับ โอ้โห ปีก 11 ดาวอย่างเท่อะ Usopp skill ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเลือดของ Usopp ใน world เนี่ย เหลือน้อยกว่า 80% นะครับ มันจะไปลด พลังงานที่เอาไว้ใช้ ulti ครับ มันไปลด 50 แล้วก็ทำให้ติดไอ้เขียวๆอะครับ ที่ผักของมัน พืชผักของมันนั่นอะติด 3 รอบ แล้วก็ skill นี้เกิดได้แค่รอบเดียว แล้วก็เวลา critical นะครับ มันจะ heal 2 คนในทีมเรานะครับ ที่มีเลือด น้อยที่สุดนะครับ มันจะรีตาม 10% แบบเต็มที่นะครับ ของเลือด ไอ้คำว่า target นี่ไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นคนที่แบบถูกฮิวอะครับ น่าจะใช่ แล้วก็ไปติดพิษอีกฝั่งหมดเลย ทำ damage 295% damage 5 รอบ โกงนะเนี่ย อันนี้ก็คีบวก 30% โจมตีบวก 20% immune นี่น่าจะเป็นความถึกนะครับ บวก 20% เลือดบวก 20% แล้วก็ ulti สุดเท่นะครับ ทำ damage 150% ทำให้ 4 คนอีกฝั่งหนึ่งแบบ random นะครับ แบบสุ่มติดพิษ 250% damage แล้วก็ทำให้มัน Exhaust นี่ น่าจะเป็น วงบนหัวมันนะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้ บวก damage อีก 250% นะครับ ถ้าติดไอ้บนหัวนั้น มันจะ 250 damage แรงขึ้น แบบถ้าโดนพิษ โดนเผาแบบเลือดออกอะไรแบบนี้นะครับ จะแรงขึ้น แล้วก็ไม่มีการ stack มีแค่ stack เดียว น่าจะประมาณนั้นนะครับ Usopp นี่ก็จะเป็น class SS นะครับ stack แบบ แอบแฝงนะครับ ก็มี Damage Reduction แบบกัน damage 1% น้อยเกิน skill damage 3% โอ้โห เครียดเลย ให้มาแค่ 3 มา Review กันเถอะ พูดเยอะ พูดเยอะเจ็บคอ นี่แล้วกัน เจอกับ S ตัวเดียว 1-1 กับ S จะไหวไหมเนี่ย ลูกกระจอกข้างหลังไม่นับนะครับ S โหดสุดแหละ เฮ้ย 5 ตีไหมครับ นี่หายดิ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ก็เสมอ S อยู่นะ สู้ S ได้นะ แต่มันก็ไม่แปลกหรอก <coughs> เพราะว่าอุซบเรา 11 ดาวนะครับ ไม่แปลก มา เจอ 10 ดาว 2 ตัวบ้าง เรา 11 ดาวเรากลัวอะไร ถูกไหมครับ ผมกลัวอะไรครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบติดใบ ดีนะไม่ติดไป นี่ เจ็บไปดี หาย หาย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้อันตีอะ จบแล้ว ถ้าได้อันตีเมื่อกี้เอสน่าจะหายด้วยนะ มีสิทธิ์ ไหนลองเจอนี่ดิ มาเหอะให้ตัวเดียวอะ แต่แพ้ผมจะเอาทีมหลักมาตบเขานะครับ ผมรับไม่ได้ที่ Usopp ผมแพ้ นี่ โอ้โห จบแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาหน่อยดิ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี่ ไม่ไหวแล้ว บังอาจฆ่า Usopp ผม ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวโดนซันจิผมเตะหน่อยละกัน ลูฟี่นิวเวิลด์ มันคืออะไรอะ สแต็กข้างบนมันอะ คือต่อยเรื่อยๆแล้วถึกขึ้นเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมปั้นขึ้น10ดาวแล้วผมมา Review แต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน เวล200ยังไม่ขึ้นเลย9ดาวเนี่ย โอ้ตาย เฮ้ย ทีมหลัก อย่าแพ้นะ แพ้นี่อายนะ แพ้นี่อายนะ นี่ โอ้ ชิวๆ โห ทีมหายเยอะอยู่นะ ยังโม้อีก ก็เดี๋ยว Review อีกสัก ทีมหนึ่ง เอาเป็น นี่ละกันนะ Usopp ตัวเดียว ถ้าแพ้ผมจะเอาทีมหลักผมไปตบเขานะ ผม โอ้ ไดมอนด์โจ๊ดอย่างป่วนอะเอาจริงๆ ดูดิ โอ้ ไม่ได้เดิน อือหือ อือหือ นี่ หาย 3อะ ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ไม่ไหวแล้ว นี่ทีมหลักแหละ ตันเอส จะตันเอสผมก็ตันไป แต่โดนซันจิผมเตะหน้านะครับ โอ้โห ไม่ติดใบอีก เมาโก้10ดาว วันนี้ผมก็เพิ่งได้เมาโก้10ดาวนะ รอบที่แล้วยังเวล200เลย คลิปที่แล้วผมก็ Usopp เวล200 ปั้นวันเดียว11ดาวเลย เพราะว่าผม เดี๋ยวผมบอกนะ เพราะอะไรถึงปั้นได้11ดาวนะครับ วัสดุพอได้ไง โอ้ เฉยๆอะ ถ้าผมเอาทีมหลักมา นี่นะครับ ดูกิจกรรมเลย เนี่ยถ้าคุณมีเพชรนะ เนี่ยซื้อให้หมดเลย ตอนแรกมันมีให้ซื้อ50รอบนะ ก็คือได้500ดาบเลย ก็เอามาแลกนี่ ได้ 25 เอ้ย อะไรนะ 500ดาบ ได้25รอบนะครับ ก็เนี่ย ก็ได้เสื้อคลุม25อันแน่นอนนะ แล้วพอได้มาปุ๊บ มันก็จะได้เพชรรอบละ288 288 คูณ25ไปครับ ได้มาอีกใช่ไหม ซื้ออีก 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 ซื้อเรื่อยๆจนเพชรหมดนะครับ พอแลกหมดปุ๊บ เราก็ได้เพชรเหลือมาเนี่ย นี่ ตอนนี้ผมมีเพชรเหลือใช้4,000เพชรอะ แล้วแบบ ผมแลก9ดาวมา2ตัว แบบชิวๆอะ แล้วก็ได้อะไรนะ อันนี้มาประมาณ80อันได้อะ แต่ผมเปิดไม่ได้เสร็จ6ดาวนะ ดวงแบบ 5ดาวยังไม่ได้อะ ดวงนี่แบบ กระจอกจัด จบและ 80 อันเปิดไม่ได้6ดาว ก็ประมาณนี้นะครับ ตีรอบหนึ่งก็ใช้20รอบนะครับ ไม่ใช่ดิ ใช้20ดาบนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็1แถม1นะครับ 1แถม1ลูฟี่แล้วตอนนี้ Solo New World ก็ รอผมมีแล้วค่อยมา Review แล้วกัน เปิดไม่ได้อะ นี่ลูฟี่ผมเวล180แต่อัพไม่ได้นะ อันนี้ผมมีตัวแล้วเดี๋ยวให้ดู เตรียมอัพขึ้นเวล200ใน โซโลก็ on อีก2วันก็ได้นะ เขาให้ on 3วันก็แจกแหละเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เยอะๆเลยนะ ผมอยากให้คลิปนี้ได้ให้ทุกคนเห็นนะครับ เกี่ยวกับอุซป ว่ามันโหดหรือเปล่าสำหรับ 11 ดาวนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ กดเยอะๆเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปก็ลงทุกวันนะครับ เหมือนเดิม ถึงผมไม่ว่างแต่ผมก็พยายามทำทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย